พี่น้องเอ้ย Hello everyone watching, thank you so much. Welcome the my house Duangduean thank you. โอ้ยผมคือกระเซอะกระเซิงสิเนาะหวีไปไสเนาะ อ้าวหวีผมไปไสเนาะนี่เนาะ ไปหาหวีผมก็ยังบ่เห็นเนาะพี่น้องเอ้ย หวีก็ไม่เห็นเนาะ หวีไปทางไหนเนาะนี่เนาะ มัดผมจักหน่อยก่อนพี่น้อง รวบผม อาบน้ำมา คันบ่ซั้นสิรีดผ้าบ่แล้วไปอาบน้ำมาใหม่เด้นี่ อาบน้ำมาใหม่ อาบน้ำอาบท่ามาใหม่ โอ้ยเสียบไฟแต่โดนๆก็บ่ไปบ่มาจนบ่ได้ขึ้นไลฟ์ช่องนี้แล้วพี่น้อง ไฟบ่ไปบ่มาหลาย เก็บเหรียญเก็บทรัพย์ค่ะ พี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจค่ะขอบคุณมากนะคะ อิหยังเข้าหูเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ2 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง2 ล้านดวงใจ สิได้ซื้อแนวอันนี้ใหม่ แนวล็อกใหม่แล้ว สวัสดีค่ะ 2 ล้านหัวใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สิได้ซื้อแนวล็อกใหม่อยู่แล้ว แนวล็อกบ่ค่อยดีปานใด รีดผ้าก่อนบัดนี้ รีดผ้ารีดผ่อนก่อนพี่น้อง รีดผ้าก่อน สวัสดีค่ะ 3 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง 3 ล้านดวงใจ 3 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ไคกิโลแล่นแหน่อยู่แล้วล่ะพี่น้อง กิโลแล่นจักหน่อยแล้ว กิโลวิ่งแล้ว เบิ่งเด้อ เขาสิอัปเดตบัดนี้สิได้หลายปานใด อัปเดตบัดนี้สิได้หลายปานใด สิได้พออันนั้นบ่ อัปเดตบัดนี้